เหตุผลที่ เรารุกได้ถอยไม่เป็นในกรณีนี้เนี่ย มันมาจากความคิด ความเข้าใจสถานการณ์ที่มีการบังคับใช้ มาตรา 112 อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งแต่ปลายปี 2563 ถึงปัจจุบันนะครับ มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 แล้ว ถึง 253 คนจาก 272 คดี เราไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน ในสถานการณ์เช่นนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลจึงได้หารือกันว่า เราในฐานะผู้แทนราษฎร จะทำเป็นมองไม่เห็น ปัญหาใหญ่ ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม เพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้ตัวเองถูกโจมตีทางการเมือง หรือจะ ใช้สถานะความเป็นผู้แทนราษฎร กล้าหาญที่จะเสนอหลักการหลักคิด ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็น เพื่อแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมก่อนที่มันจะกลายเป็นระเบิดทางการเมืองในอนาคต นั่นคือเป็นที่มาที่ไป มันไม่ใช่เรื่องนึกสนุก นะครับขึ้นมาหรือคิดจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทางประตูหลังก็เลยเสนอร่างกฎหมายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาขึ้นมา ต้องอธิบายที่มาที่ไปว่า เรามีความสำนึกว่า ถ้าเมื่อไรเกิดปัญหาขึ้นในสังคมแล้วผู้แทนราษฎรทำเป็นมองไม่เห็น เราอธิบาย ตนเองไม่ได้ ว่าเรายังมีมโนธรรมสำนึก ในฐานะ ผู้แทนราษฎรอยู่ได้อย่างไร ประการต่อมานะครับ ท่านสมาชิก ก็ได้ตั้งคำถาม กับข้อเสนอของเราว่า ถ้า พรรคก้าวไกลเสนอ ให้มีการลดโทษยกเว้น เลิกโทษจำคุกกับฐานความผิดหมิ่นประมาท อื่นๆทั้งหมด ยกเว้นฐานความผิดหมิ่นประมาทต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีและรัชทายาท มันจะเกิดความวุ่นวายในสังคมเต็มไปหมดแล้วตั้งคำถามกับเราว่า นี่หรือคือหน้าตาของสังคมใหม่ ที่คนรุ่นใหม่อย่างพวกผม อยากเห็น นะครับ ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า มันไม่ใช่สังคมใหม่อันวุ่นวายอะไร จริงๆแล้ว ข้อเสนอนี้นะครับ มาจากหลักการสากลในปัจจุบัน ในนานาอารยประเทศ เนื้อหาใจความสำคัญประการหนึ่งในการเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาของพรรคก้าวไกลในสมัยประชุมที่แล้วเนี่ย นะครับ มันเป็นไปเพื่อประกันเสรีภาพในการแสดงออก เพื่อให้ได้สัดส่วนกับการเคารพ ในสิทธิหรือชื่อเสียงของบุคคลอื่น ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่ ยกตัวอย่างเช่น หลักการสำคัญในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและ กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง หรือ ICCPR ซึ่ง ก็เป็นสนธิสัญญาที่ไทยได้เข้าไปเป็นภาคี และสาระสำคัญประการหนึ่ง ในหลักการสากลก็คือว่า โทษจำคุกนะครับ ถือว่าการลงโทษทำจำคุกในทางอาญาเนี่ย ควรจะนำไปใช้กับการกระทำผิด ที่มีลักษณะร้ายแรงเท่านั้น ในปัจจุบันถือว่าเป็นมาตรการที่ไม่เหมาะสมแล้ว สำหรับ กรณี หมิ่นประมาท เพราะมันไม่ได้สัดส่วนระหว่างการประกันเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น กับการคุ้มครอง ชื่อเสียงของบุคคลอื่น ทำให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษรุนแรงกว่าสภาพความผิด นอกจากนี้ การกำหนดบทลงโทษจำคุก ฐานความผิดฐานหมิ่นประมาททั่วไปนะครับ ยังกระทบต่อเสรีภาพของสื่อมวลชน ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อประชาชนด้วย ดังนั้นในหลายๆประเทศจึงเริ่มทยอยที่จะยกเลิก ความผิด จำคุกนะครับในฐานความผิดหมิ่นประมาทไปแล้ว ด้วยหลักการแบบนี้มันไม่ใช่สังคมใหม่ที่ดูน่ากลัววุ่นวายแต่อย่างไร เป็นหลักการสำคัญที่เราเองก็ไปตกลงเข้าร่วมสนธิสัญญาเหล่านั้น อยู่แล้วนะครับ ประการต่อมานะครับ ท่านคำนูน ได้ตั้งคำถามว่าการเสนอให้มีบทยกเว้นความผิด บทยกเว้นโทษ ในกรณีฐานหมิ่นประมาทองค์พระมหากษัตริย์นั้นเนี่ย เกิดมาไม่เคยพบให้เห็น ทั้งรุ่นของท่านและก็รุ่นก่อนหน้าท่าน ผมเองจำเป็นต้องอธิบายเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะครับไม่นั้นจะสร้างความเสียหายให้กับข้อเสนอของพรรคก้าวไกลได้ ถ้าท่านใดที่ มีอายุอานามนะครับ ย้อนหลังไปก่อน ปี 2499 ก็คือก่อนที่จะมีประมวลกฎหมายอาญาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน นะครับ จะทราบเรื่องนี้ดี เพราะก่อนปี 2499 หลัง เมื่อปี 2476 นะครับ เราได้ปรับปรุงกฎหมายลักษณะอาญารศ 127 เพื่อให้สอดคล้องกับระบอบการปกครองประชาธิปไตยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับ ในประเด็นหนึ่งที่มีการแก้ไข กฎหมายลักษณะอาญารศ127 นั้น ในปี 2478 นะครับ ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 104 ให้มีบทยกเว้นความผิด ต่อรัฐบาลนะครับรวมถึง ต่อพระมหากษัตริย์ด้วย ในข้อหาหมิ่นประมาท ผมขออนุญาตอ่านสักเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ ในมาตราที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมคือมาตรา 104 ในขณะนั้นนะครับปี 2478 เขียนไว้อย่างนี้นะครับบัญญัติไว้แบบนี้ ผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่คนทั้งหลายด้วยวาจา หรือลายลักษณ์อักษร หรือเอกสารตีพิมพ์หรือด้วยอุบาย อย่างใด ดังต่อไปนี้กอไก่ ให้เกิดความดูหมิ่น ต่อพระมหากษัตริย์ หรือรัฐบาล หรือข้าราชการแผ่นดินในหมู่ประชาชนก็ดี นะครับและตอนท้าย ก็ได้มีบทยกเว้นโทษบทยกเว้นความผิดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าวาจาหรือลายลักษณ์อักษร หรือเอกสารตีพิมพ์หรืออุบายอย่างใดๆที่ได้กระทำไปภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต หรือเป็นเพียงการติชมตามปกติวิสัย ในบรรดาการกระทำของรัฐบาลหรือของราชการแผ่นดินการกระทำนั้น ไม่ให้ถือเป็นความผิด นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่เคยพบเคยเห็นนะครับ ปรากฏมาแล้วตั้งแต่ปี 2478 แต่ถ้าหาก รัฐสภาในปี 2566 จะเห็นว่าบทยกเว้นความผิดบทยกเว้นโทษเหล่านี้ไม่เหมาะสมอีกแล้วกับยุคสมัย ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับเสียงส่วนใหญ่ในสภา เพียงแต่ผมอยากจะชี้แจงว่า พวกเราไม่ได้เสนอร่างกฎหมายที่เป็นอะไรใหม่พิสดารเลย แต่มันถูกไปอธิบายตีความซะดูน่ากลัวเกินจริงเกินไป ซึ่งจำเป็นต้องอธิบายนะครับ อีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเรื่องนี้ ทั้งเรื่องมาตรา 112 มักจะถูกโยงไปยังมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญอยู่เสมอ นะครับ โดยอ้างว่าหากมีบทยกเว้นโทษบทยกเว้นความผิดแบบนี้แล้วจะทำให้บทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ ที่ กำหนดไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ต้องเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ กระทบกับมาตรานี้ นะครับ ผมอยากจะอธิบายสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ เห็นว่าโดยข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์กฎหมายเราและประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอย่างไร กลับไปที่ กฎหมายลักษณะอาญาที่ผมกล่าวเมื่อกี้นะครับ กฎหมายลักษณะอาญาที่มีการกำหนดโทษหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ไว้และมีบท ยกเว้นโทษบทยกเว้นความผิดไว้ในมาตรา 104 ที่เราบังคับใช้ตอนนั้นก็คือปี 2478 ในขณะนั้นเรามี รัฐธรรมนูญแล้วนะครับ ฉบับ 10 ธันวาคม 2475 ซึ่ง มีมาตรา 3 ระบุไว้ว่าบัญญัติไว้ว่านะครับองค์พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ซึ่งก็เป็นมาตรา 6 ในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ดังนั้นมันหมายความว่ายังไงครับ เรามีกฎหมายอาญา ที่มีฐานความผิด ระบุโทษใครก็ตามที่หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ขณะเดียวกันก็มีบทยกเว้นโทษบทยกเว้นความผิดและก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่มีข้อความในทำนองเดียวกันกับมาตรา 6 ในปัจจุบันอยู่แล้ว นั่นหมายความว่า มันไม่ได้เป็นการ ขัดแย้ง หรือไปกระทบ กับรัฐธรรมนูญที่ทำให้สถานะอันเป็นที่เคารพสักการะของพระมหากษัตริย์หมดไปเลย อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่ ความคิดเห็นส่วนบุคคลอันใดอันหนึ่ง ผมจำเป็นต้องชี้แจงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดต่อร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกล นะครับ สุดท้าย ผมคิดว่า เราพูดกันเยอะนะครับ เรื่อง การจำเป็นต้องรักษาสถานะของ องค์พระมหากษัตริย์ให้เป็นที่เคารพสักการะตามที่บัญญัติ ไว้ในรัฐธรรมนูญ สุดท้ายแล้วนะครับประเด็นนี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ ถ้าเราศึกษา รัฐธรรมนูญจริงๆตั้งแต่ของไทยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็จะเห็นว่าการบัญญัติไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้เนี่ย หมายความว่าอะไรมันหมายความว่าพระมหากษัตริย์ไม่อาจถูกกล่าวหา หรือฟ้องร้องได้ ซึ่งก็มีข้อความทำนองนี้ มาขยายความ อยู่แล้วในรัฐธรรมนูญนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรใหม่ นะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ถ้าเราเสียเวลาสักหน่อยนะครับ ไปอ่านเอกสารความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญ 2560 ที่จัดทำโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเองนะครับพิมพ์โดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ อธิบายจุดมุ่งหมายของมาตรา 6 ไว้ชัดเจนอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตท่านประธานอ่าน จุดมุ่งหมายของมาตรา 6 ก็คือเพื่อ สืบทอดหลักการรับรองพระราชสถานะขององค์พระมหากษัตริย์ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของชาติซึ่งผู้ใดจะกล่าวหาหรือละเมิดไม่ได้ มันมีความหมายชัดเจนของมันอยู่แล้ว นะครับ แล้วถ้าเราไปดู คำอธิบายเรื่องนี้จาก ปรมาจารย์ทางกฎหมายของไทยสำคัญท่านหนึ่งแล้วก็เป็นอาจารย์ของนักกฎหมาย ที่ยิ่งใหญ่หลายๆท่านในปัจจุบัน ก็คือศาสตราจารย์ดร.หยุดแสงอุทัย ท่านก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า ฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะตามบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการยกย่องพระมหากษัตริย์ เพราะเป็นประมุขของปวงชนชาวไทย นะครับ ซึ่งการที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะนั้น ย่อมเป็นการกำหนดโดยปริยายว่า พระมหากษัตริย์จะต้องอยู่เหนือการเมือง พระมหากษัตริย์จะต้องทรงเป็นกลางทางการเมือง นะครับไม่เข้าข้างพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ที่สำคัญ เพื่อที่จะให้พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ จึงมีหลักการว่าพระมหากษัตริย์ทรงกระทำผิด ไม่ได้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ the king can do no wrong นะครับ มันหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าการที่พระมหากษัตริย์ทรงกระทำผิดไม่ได้นั้น เพราะมีผู้ลงนามรับสนอง พระบรมราชโองการเป็นผู้รับผิดชอบตามรัฐธรรมนูญแทนพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นเวลาเราตีความ เรื่อง พระมหากษัตริย์ เป็นที่เคารพรักเป็นที่เคารพสักการะละเมิดไม่ได้หมายความว่าในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข พระองค์ไม่ทรงกระทำอะไรในทางการเมืองหรือในทางปกครองด้วยพระองค์เอง มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการทุกกรณี จึงทำให้องค์พระมหากษัตริย์ปลอดพ้นจากคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งปวง นี่คือความหมาย ที่แท้จริง ของมาตรานี้แต่ในภายหลังมันถูกตีความในทางการเมืองเกินเลยไปมาก ดังนั้น ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องอธิบายเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอเพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจพวกเราผิดขอบคุณครับ